เมตรหนึ่งโดยประมาณ กัดแล้วนะครับอันนี้กัดแล้ววิ่งแล้วนี่ดูดิ นี่ไงนี่ไง กัดแล้วนะครับ กัดแล้วพาไปไหนเนี่ย นี่ไงนี่ไง กัดแล้วนะครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โห ไม่ต้องส่งนานนะครับเพราะว่ามันลกตีได้ไม้เดียว ไซโลอ่ะอีกแล้วอ่ะ สุดยอดไป โอเคครับสวัสดีตอนเย็นๆครับหลังเลิกงานมีเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับมาเท็กซัสกัน หมายก็เป็นคลอง น้ำลดแล้วครับตอนนี้เห็นตลิ่งชัดเจนแล้วคิดว่าน่าจะมาแอบตามตลิ่งนี่แหละปลาช่อนตอนเย็นๆนะครับน่าจะลอยผิวน้ำ เดี๋ยวเล่นเกมเท็กซัสกันเย็นนี้ไปดูกันจะมีผลงานหรือเปล่า ไปถึงพื้นเลยนะครับ ก็หยุดก็หยุดนะครับ น้ำไม่ได้ลึกนะ40 เซนน่าจะได้ ฟองฟอดเลยนะครับ ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ อันนี้กัดนะเนี่ย ข้างหน้าเลย ฟองขึ้นเลย <laughs> หามันไปติดกับตอไม้นะ ไม่ครับ <laughs> สเต็ปก็ เคาะ2ทีนะครับ ก็เก็บ อย่างที่ผมบอกน้ำประมาณสัก เต็มที่40 เซนเอา ฟองท่วมเลยเมื่อกี้ โดนครับ สวยมากเลย ไม้ เมตรหนึ่งโดยประมาณ กัดแล้วนะครับอันนี้กัดแล้ววิ่งแล้วนี่ดูดิ นี่ไง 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 นี่ไงโอ้ไซส์สวยว่ะ ไซส์ใหญ่ด้วย ต้องส่งนานนะครับ ต้องส่งนานนะ ดูดิ มาไงเนี่ยไซส์เนี้ยดู มาแล้วครับ ดูปลาช่อนตัวนี้ดิ โอ้โห ไม่ต้องส่งนานนะครับเพราะว่ามันลกตีได้ไม้เดียว โลแน่ๆครับยาวเลย เต็มคำเต็มคำเท็กซัสตอนเย็นๆนะครับ30 นาทีก็ได้เรื่องนะ ไปดูกันต่อครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ มาแล้วดู ตัวเนี้ยโลแน่ๆเลยครับ ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อีกดูดิ <laughs> ดู ให้ป้อง JR ครับดีคอยนะครับ1เบอร์1 1O นะครับ แข็งๆกัดข้างหน้าเลยฟองกัดแล้วฟองฟอด ไม่กล้าส่งนานนะครับเพราะว่ามันลก ไซโลอ่ะอีกแล้วอ่ะ สุดยอดไป30 นาทีนะ2แต้มแล้วไปลุยกันต่อ โอเคครับเย็นวันที่2นะตอนนี้เวลา 6:05 น.ไม่รู้จะมีเวลากี่นาทีนะครับตีเป็นนาทีดีกว่าไม่ถึงชั่วโมงหรอกไปลุยกันดีกว่า น้ำขึ้นมานิดนึง ไม้นี้แหละ กัดแล้วนะครับ กัดแล้วพาไปไหนเนี่ย นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงโอ้โหหลุด กัดข้างหน้าเลย โอ้ย ได้เสียวอีกแล้ว นิดเดียวไม่อยากส่งนานนะเพราะว่าข้างล่างมันเป็นแบบ ผักตบชวาที่มันเน่าอ่ะกลัวมันพาไปมุดข้างล่างไป ยังพอมีเวลา หัวมับ นี่ไง มันมีตัวขยับอยู่นะ เนี่ยเวิร์กนี้มันน่าพุ่งออกมากัดมากเลย นี่ไงนี่ไงโอ้โหหลุด โอ้ย อะไรอีกแล้ววะวันนี้ ช่องแคบๆนี้ก็อย่ามองข้ามนะครับ กัดอยู่นะครับ พี่เขามาทงเบ็ดนะครับ กัดแล้วนะครับ นี่ไง กัดแล้วนะครับ นี่ไง กัดแล้วนะครับ นี่ไง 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 กัดอยู่หลายทีนะ โอ้โห กว่าจะได้ <laughs> เอาเล็กใหญ่ก็นับหนึ่งแล้วกัน ก่อนจะมืด ดู เซฟประมาณสัก
โดนยังลูกพี่มานะ
<laughs> โดนนะ
โอ้ยนักกอล์ฟ
ประมาณสัก ขีดหนึ่งให้ปลดแล้วปล่อยเข้าไป ไปตามกันต่อครับ